อะไรหัวติดโอ้ยลูก โอ้ย โอ้ย ในหัวติดลูกคิดถึงจังเลยคิดถึงจังเลยคิดถึงจังเลยไอ้ยายายายทำไมสภาพเป็นแบบนี้ คิดถึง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 เดี๋ยวมันจะเจ็บเดี๋ยวมันเจ็บเดี๋ยวมันเจ็บคิดถึงคิดถึงคิดถึงแช่ด้วยคิดถึงข้าวเหนียวทำไมสภาพเป็นอย่างนี้เดี๋ยวหัวเจ็บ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 ลูกใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็น ใจเย็นลูกใจเย็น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 ข้าซา ดูน้องเป็นยังไงบ้างดูน้องเป็นยังไงบ้าง
ดื้อก็สิตายเนี่ยโอ้ยอย่ามาหาที่ใหม่นะมันอีกเด้อ
ก็จากโอ้ยดูหยอกมาตัวออกไม่ได้แล้ว โตขึ้นปะเนี่ย อาทิตย์หนึ่งไม่ได้เจออาทิตย์เดียวอาทิตย์เดียว ข้าจ้า รัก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 จังเลยรักจังเลยจ้าจ้าเขาแช่หนักกว่าเลย ในขณะนี้เขาแช่นะครับหมาของพี่ทรายนะฮะทุกคน ดีดสะดิ้งสะดิ้งไม่เจอผม
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียวก็เจอข้าวชาก็เจอ ข้าวเหนียว
โอ๊ยจะเข้าจะเข้าจะเข้าโอ๊ยคิดถึงรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว อย่าออกมานะลูกอย่าออกมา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 เข้าไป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  แช่ไม่ออกลูกไม่ออกลูกทำไมสภาพเป็นแบบนี้โอ้คิดถึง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 โอ้คิดถึง โอ้จ้าจ้าจ้าคิดถึงคิดถึงคิดถึงรู้แล้ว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 ทำไมสภาพเป็นขี้แบบนี้มารับนี่ไงก็มารับมารับลูกมารับ มารับมารับมารับลูกมารับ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 เอ้ยโอ้พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วอะไรติดอยู่คอเนี่ย โอ้จ้าจ้าจ้าโอ้ยพอแล้ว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  ทำไมแช่หนูสภาพเป็นแบบนี้ลูกเขาแช่ ทำไมสภาพแช่เป็นแบบนี้ <coughs> โอ้ยเสียงกูไปแหบ
ข้าวเหนียวโอ้ยคิดถึง
อุ๊บโอ้ย
คิดถึงจังเลยคิดถึงจังเลยข้าวเหนียวสบายผู้ฉี่เดียวสบายผู้ฉี่เลยข้าวเหนียว
ไปเล่นน้ำมาใช่ไหม ไหนแช่มานี่สิ ก็เดี๋ยวเอาไปกี่
แกมาขอดูหน้าหน่อย
โอ้โอ้โอ้ดูหน้าแชร์ดูหน้าแชร์เฉยเขาแช่ เขาอยากเข้ากล้องเขาอยากเข้ากล้องอ่ะดูเขาหน่อยดูเขาหน่อยอยากเข้ากล้องอ่ะสวัสดีพี่สวัสดีพี่พี่ก่อนสวัสดีพี่พี่พี่กล้องซูมหน่อย สวัสดีพี่พี่ก่อนไม่ได้เจอนาน
สวัสดีครับ
สวัสดีก่อน
สวัสดีครับ
โอ้โหดูสภาพแต่ละตัวดูแช่ด้วยดูแช่ด้วยไปเรียนอีหยังมาเอีย <laughs> มาโดดนะทุกคนมาโดดโอ้โอ้คิดถึงคิดถึงคิดถึง อาทิตย์เดียว เออคิดถึงคิดถึงครับคิดถึงคิดถึงไอ้เต้าคิดถึงเออคิดถึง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 เออหำหำหำ จ้าจ้า อ่ะ เอามึงฝากแว่นหน่อย เออมาคิดถึงคิดถึงลูก เออคิดถึงคิดถึงมานี่มานี่มาทางนี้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 เออ ปวดโพปวดโพอย่ากัดน้องค่อยๆแบ่งกันคิดถึง ฝนตกก่อนดีก็ไม่ได้ไปใจเรื่องอาบน้ำนะ ฮะแม่ มันเล่นอย่างมาก มันเล่นอย่างมาก
เล่นน้ำพ้นทันที
แหม ทิ้งไว้บ้านแอร์ชิดเนี่ยทองเนี่ยแหวนเนี่ยสร้อยคอเนี่ยเยอะเชียวนะยง เอาไป
แต่น้ำผูกว่ามันเดี๋ยว
ฮะ
จะไปอาบน้ำในมันเดี๋ยวนี้
ยายจะอาบน้ำให้เหรอสบายผู้ขี่นี่เออพอแล้ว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 คิดฮอดค่ะว่า
เนี่ย
คิดฮอดมัดหอมเนี่ย เหลี่ยเจ้าขึ้นเหม็นแต่ย่าย
เห็นยังไงใส่จิ้มเลเวลอัพอยู่
ใส่คลิปยัดเกาะ
พวกน่ะน้ำโต๊ะพุ่นน่ะ
ใส่คลิปยัดเกาะ ใส่คลิปยัด
จิ้มเลเวลอัพ
หอมบอ
หอม
กันแดดบอ
กันแดด
โอ้ยเขาว่าเจ้าขาวเราเลยว่าเจ้าเสียด
เท้าแล้ว ตี
ตอนแรกว่าเจ้าเหม็นแหมโอ้ดมไหมมันไม่กินเหม็นไปกินหอมตัวนี้นะเอาหอมกันได้
ไปอาบน้ำ
ไปอาบน้ำดีกว่าไปอาบน้ำดีกว่าเดี๋ยวจะรับกลับแล้วพรุ่งนี้อาบน้ำอย่าเล่นน้ำอีกนะอย่าเล่นน้ำอีกนะ
ใส่เสื้อเบ๊
เก่งนึกว่าแม่สีผ้ามันเป็นยางเหล็กยังไม่ถอดออกเหรอ
กินใส่มันหันกันเลยใส่
มาเร็ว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  สภาพผู้ขี่นี่แหละอ่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวจะต้องรับกลับแล้วทุกคนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายเดี๋ยวเราไปเจอกันอีก ทีอาจจะตอนที่พี่เขาเจ้าไปเจอพี่เขาเจ้าเลยนะกลับแล้วกลับแล้วกลับแล้วบ๊ายบายอ่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บเอากล้องมาจุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บกล้องก่อนลูก ใครที่อยากจุ๊บจุ๊บมึงคือหมาคือขี่ อ่ะจุ๊บจุ๊บอ่ะจุ๊บเอออย่ากัดหางกันอย่ากัดหางลูก
มามามา
โอ้แช่แช่กับพ่อแช่ ก่อนจะจากไปทุกคนอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวคลิปจะได้ไม่ไปเด้งหน้าฟีดถ้าทุกคนกดติดตามคลิปจะไม่ไปเด้งหน้าฟีดวันนี้ขอตัวลาไปแล้วอ่ะข้าเจ้าบ๊ายบายลูกข้าเจ้าบ๊ายบาย
มาลูกมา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 
โอ้กินฮอดกินฮอดกินฮอด
แม่นี่